สวัสดีครับ พบกับรายการหุ้นอินไซด์ทอล์คนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะมาเจาะลึกนะฮะเรื่องราวของถือว่าเป็นน้องใหม่นะฮะบนกระดาน เอ็ม เอ ไอ นั่นเองนั่นคือบริษัท Index International Group นะฮะจำกัดมหาชน หรือว่าตัวย่อคือตัวของ เอ็น ไอ เอ็น ดี นะฮะต้องบอกเลยว่านะจำกันให้แม่นนะฮะ ไอ เอ็น ดี ผมเชื่อว่าเป็นกิจการที่มีประวัติศาสตร์ มีความเป็นมาต้องบอกเลยว่ายาวนานจริงๆนะต้องบอกว่า สามสิบเจ็ด ปีนะเป็นอะไรที่แบบว่าแม่หามีน้อยมากๆที่แบบว่ามีประวัติศาสตร์ ความเป็นมาผ่านมาหลายวิกฤตมากๆแล้วก็ผ่านมรสุมมามากมายจนสามารถยืนหยัดนะจากรุ่นแรกนะมาสู่รุ่นสองนะนั่นคือนั่นคือรุ่นที่สองคือดรนะฮะพรลภัส ณ ลำพูนรองประธานเจ้าที่บริหารกลุ่ม กลุ่มงานบริหารของบริษัท Index International Group จำกัดมหาชน ผมเชื่อว่านักลงทุนนะได้ว่าก่อนที่จะมาพูดคุยกันนะอยากให้ทางด้านของดรพรลภัสเองเนี่ยช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของบริษัทแบบคร่าวๆหน่อยครับว่า เอ๊ะ เป็นมายังไงครับผม
ค่ะ ก็บริษัท Index นะคะ หรือ IND เนี่ย ก่อตั้งเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ก่อตั้งในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ จุดแรกเริ่มนี่ก็คือเนื่องจากในยุคนั้นเนี่ยได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของประเทศ คุณพ่อเนี่ยซึ่งจบวิศวกรซีวิลหรือวิศวกรโยธา ก็ได้เล็งเห็นว่าตรงนี้เป็นโอกาสในการเข้ามาช่วยส่งเสริมพัฒนา แล้วก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ก็เลยตั้งบริษัทขึ้นมาร่วมกับกลุ่มวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญของประเทศไทยค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
เอ๊ะตัวของ Index หรือว่า IND เนี่ยทำธุรกิจอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ขออธิบายให้ฟังสั้นๆแบบกระชับนะคะ คือก่อนที่จะ คือทุกคนจะเข้าใจธุรกิจในลักษณะรับเหมาก่อสร้าง แต่ก่อนที่จะไปถึงการประมูลก่อสร้างเนี่ย มันจะมีจุดหนึ่งที่เรียกว่าออกแบบ ออกแบบรายละเอียด ศึกษาความเหมาะสม หรือรวมไปทั้งควบคุมงานก่อสร้าง อันนี้แหละค่ะ เรียกว่าธุรกิจวิศวกรที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นของบริษัท Index เนี่ย เรามีธุรกิจครอบคลุมด้วยกันสามแบบ ก็คือ หนึ่ง ออกแบบเบื้องต้น ออกแบบรายละเอียด ศึกษาความเหมาะสม สอง ควบคุมงานและบริหารงานก่อสร้าง สาม ออกแบบพร้อมรับเหมาก่อสร้างค่ะ
อืมครับผมเรียกว่าเป็นสามธุรกิจสามเส้นเลือดใหญ่นะต้องบอกเลยว่าทำให้กิจการของ
ค่ะ
IND เนี่ยมีความมั่นคงตรงจุดนี้นะฮะในส่วนของโครงสร้างรายได้เนี่ยก็คือมาจากสามส่วนธุรกิจนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็สามธุรกิจนี้ก็คือถ้าสามธุรกิจเนี่ยในลักษณะที่หนึ่ง
ครับผม
สองคือออกแบบพร้อมควบคุมงานเนี่ยโปรเจกต์ที่จะใช้วิศวกรที่ปรึกษาเนี่ยจะต้องเป็นโปรเจกต์ระดับหมื่นล้านเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเราก็ยังรองรับในส่วนของงานของรัฐบาลงานของกรมกองกระทรวงต่างๆตรงนี้ก็จะเข้ามาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เราแต่ในส่วนออกแบบพร้อมก่อสร้างไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถรับในส่วนของรัฐวิสาหกิจตรงนี้พอชั่นมันก็เลยจะใหญ่ขึ้นหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะ
ครับผมเรียกว่านั่นคือเกี่ยวกับพวกตัวของรายได้
ค่ะ
เรียกว่าอ่ะขอถามหน่อยครับว่าเอ๊ะว่าผลงานหรือโปรไฟล์ต้องบอกเลยว่าใหญ่ๆของเราที่แบบว่ารับมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับมีโปรเจกต์อะไรบ้างครับที่แบบว่าเออเอ่ยมาปุ๊บเนี่ยนักลงทุนเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดี
ค่ะ ก็ขอยกตัวอย่างในเชิงของออกแบบรายละเอียด ศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้น ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลต้องการให้เราเนี่ยไปจัดวางว่าเฟสไหนควรจะเริ่มต้นก่อนเฟสไหนควรจะตามมาแล้วก็ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ขอยกตัวอย่างอย่างเช่น วาง master plan วางแผนแม่บทของสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้ทุกท่านก็จะรู้จักกันนะคะ
ครับผม
อันนี้เราก็เข้าไปช่วยรัฐบาลในการวาง phasing ที่หนึ่งในการวาง taxiway รันเวย์ว่าควรจะมีเท่าไหร่ แล้วก็อาคารงานก่อสร้าง อาคารรองรับผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยสามารถรองรับได้ปริมาณนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ อันนี้คืองานอย่างแรก ควบคุมงานก่อสร้างหรือแบบที่สองเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยอันที่ทุกคนรู้จักก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินค่ะ
อืมครับผม
ก็จะมีสถานีวัดมังกร สถานีวัดมังกรที่ดังๆนะคะ
ครับผม
อ่าตรงนี้ แล้วก็งานอันสุดท้ายก็คือออกแบบพร้อมก่อสร้าง อันนี้เราได้มีส่วนร่วมในการออกแบบพร้อมก่อสร้างคลังน้ำมันของ เอฟ พี ที มีคลังน้ำมันพิจิตร คลังน้ำมันลำปาง แต่ออกแบบพร้อมก่อสร้างอื่นๆ ก็อย่างเช่นอาคารจอดรถ Smarking Car Smarking Car ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะเรียกว่าเรียกว่างานของเราเนี่ยมีความผูกพันเกี่ยวกับพวกสายพลังงานเป็นเมนหลักเลยเนาะดรเนาะ
ค่ะ
นะเรียกว่าเอ๊ะจุดแข็งหรือจุดเด่นธุรกิจของ IND เนี่ยอยู่ตรงไหนครับผมตรงจุดนี้ฮะ
ค่ะ บริษัทเราเนี่ยเปิดมาทั้งหมด สามสิบเจ็ด ปี ตรงนี้ทำให้เรามีความแข็งแกร่งในเรื่องความเชี่ยวชาญ
ครับผม
ความชำนาญ เพราะฉะนั้นจุดแข็งของเราที่ต่างจาก เจ้าอื่นๆก็คือเรามีความเชี่ยวชาญครอบคลุมในหลายสาขา
อืม
หรือหกสาขาด้วยกัน รายอื่นๆอาจจะมีความเชี่ยวชาญทางเดียว แต่ของเราเนี่ยครอบคลุมทั้งการชลประทาน การท่าอากาศยาน ระบบราง อาคาร ระบบคลังน้ำมัน ถนนและทางพิเศษ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดแข็งของเรา ซึ่งจุดแข็งของเราเนี่ยนำมาซึ่งการได้งานอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
เพราะว่าธุรกิจของเราเราไม่ได้บิดที่ราคา เราไม่ได้ประมูลที่ราคาต่ำสุด แต่เราประมูลที่คุณสมบัติและเทคนิคทางวิศวกรรม เพราะฉะนั้นเจ้าของงานเนี่ยจะต้องไว้ใจเราว่าเราไม่เคยเป็นผู้ทิ้งงาน สามารถออกแบบโครงสร้างต่างๆได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ไม่เกิดความเสียหาย
อืม
ค่ะ อันนี้คือจุดแข็งและนำมาซึ่งการได้รับงานอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นประจำค่ะ
ครับผมเรียกว่าเราฟังแล้วเนี่ยตัวของ IND นี่ไม่ใช่รับเหมาก่อสร้างนะ แต่เป็นธุรกิจที่แบบว่าออกแบบดีทรงดีไซน์ต่างๆจุดเนี้ยแล้วก็มีคนมาก่อสร้างอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะในอ่าคือเราแบบที่หนึ่งเนี่ยออกแบบนะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แบบที่สองควบคุมงาน
ครับผม
เราใช้ความเชี่ยวชาญแบบที่หนึ่งแบบที่สองมารวมกัน รวมกันจนกลายเป็นแบบที่สาม คือเราเนี่ยทำในลักษณะ
อืม
Design Build หรือ Turnkey หมายความว่าเจ้าของงานเนี่ยมีงบ แล้วก็มีความต้องการจะก่อสร้างอะไรอย่างหนึ่ง เราไปออกแบบให้ก่อน
อ๋อครับผม
เราออกแบบให้เป็นไปตามงบอย่างที่เขาต้องการ หลังจากนั้นเราก็ให้เจ้าของงานดูว่าพอใจพึงพอใจแค่ไหน แล้วเราก็ใช้ความชำนาญในการควบคุมงานก่อสร้าง ใช้ผู้ร่วมงานในเชิงกลยุทธ์เข้ามาช่วยก่อสร้างให้เราค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นงานให้ตรงตามที่เจ้าของงานต้องการ อยู่ในงบที่ต้องการ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขแบบได้ระหว่างทางค่ะ
อืมครับผมแหมเห็นอย่างนี้แล้วดูแล้วเนี่ยเหมือนกับแบบมีความเป็นเอกลักษณ์นะต้องบอกเลยว่ามีความชัดเจนในแง่ของการทำธุรกิจตรงจุดนี้พูดพูดถึงตรงจุดนี้ต้องบอกเลยว่าในเมื่อเราทำแบบนี้สามสิบเจ็ดปีคู่แข่งก็ต้องมีหรือต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดาถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยเราอยู่แหมถ้าแบบเป็นแบบนักมวยแบบต้องบอกว่าระดับไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ คือธุรกิจของเราเนี่ย เนื่องจากอย่างที่เรียนให้ทราบว่าใช้ความชำนาญพิเศษ
ครับผม
การที่จะเข้ามาในธุรกิจเนี่ยก็ไม่ง่าย เพราะว่างานหนึ่งที่มูลค่างานเยอะๆ
อืม
ใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษ เจ้าของงานก็จะส่งจดหมายเชิญเราเข้าไปร่วมประมูล เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้ส่งเข้าไปทุกคน
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเรียกว่าถ้าแข่งกับคู่แข่งขันรายอื่นๆ ก็จะมีเราอยู่ใน top ไฟว์
อืมคืออยู่ใน list ต้นๆน่ะพูดง่ายๆใช่ไหมฮะพูดง่าย
บางอันก็เป็น top ทรี ใช่ค่ะใช่ที่จะมีส่วนเข้าไปในร่วมในการ bid ประมูลงานนั้นๆ
ๆครับผมนะคงไม่ใช่แค่ว่าประกาศมาปุ๊บก็ใครก็สามารถไปยื่นได้ไม่ใช่
ทุกคน walk in ได้ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่างานเราคือแบบว่าเขาเชิญเราอ่ะพูดง่ายๆคือเราเราอยู่ในเรดาร์อยู่ในที่ว่าความสามารถที่ว่าเราสามารถทำทำสิ่งที่เขาต้องการได้ตรงจุดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะถ้าดูดูแล้วต้องบอกเลยว่าคนที่อ่าน filing เองต้องบอกเลยว่าโอ้โหคนที่ทำธุรกิจคล้ายๆแบบเดียวกับเราเนี่ยมีมีหลายบริษัทเหมือนกันอ่ะขอยกตัวอย่างนั่นคือนะนั่นคือของทีม G นะฮะตรงจุดนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ
เป็นคู่แข่งหรือเป็นพันธมิตรเป็น partner กันไหมฮะตรงจุดนี้ฮะดรครับ
ค่ะ คือวิศวกรที่ปรึกษาเนี่ยก็จะไม่มีที่เรียกว่าคู่แข่ง
ครับผม
เพราะว่าบางงานเนี่ยเราก็ไปร่วมกับเขาเพื่อยื่นเสนองาน เราอาจจะมีเอ่อ asset ของเราคือผู้เชี่ยวชาญความชำนาญการ เราอาจจะมี สามสิบ ท่าน แล้วเราก็ต้องไปร่วมกับเจ้าอื่นๆ ที่มีคนที่ผ่านคุณสมบัติเอามาร่วมกัน เอารายชื่อมาร่วมกัน แล้วก็ไปยื่นเสนองาน เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ถึงกันเรียกว่าคู่แข่ง
อื
นะคะ เป็นผู้ร่วมงานกันในเชิงพันธมิตรธุรกิจ
ม
แต่บางงานเราก็ยื่นเขาก็ยื่น
ครับผม
ก็ไม่ได้รวมกัน ก็มีอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
อืม แหมพูดถึงเขาก็ยื่นเราก็ยื่น
ค่ะ
เวลาเขาตัดสินใจหรือเขาว่าเอ๊ะคนใดที่จะเหมาะสมเนี่ยเขาดูตรงจุดไหนดูเขาดูราคาแบบ Final Price หรือเปล่าฮะตรงจุดนี้ฮะ
ค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราแข่งกันที่คุณสมบัติกับเทคนิคทางวิศวกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะมีการให้คะแนนคุณสมบัติว่าแล้วก็มารวมว่าคะแนนคุณสมบัติของบริษัทไหนสูงกว่ากันค่ะ
อืม ครับผม อ๋อ
หรือว่างานอย่างเงี้ยก็จะมีการประกาศออกมาในตัว ที โอ อาร์ เอง Term of Reference นะคะว่าอย่างต่ำเราต้องมีผลงานใน field นั้นอย่างเช่นระบบราง สิบ ปี สิบห้า ปี หรือว่ามีประสบการณ์วิศวะที่จะเข้าไปควบคุมงานเนี่ยต้องเคยผ่านงานมาโปรเจกต์ใหญ่ขนาดไหนตรงเนี้ยคะแนนมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น โอกาสในการได้รับงานก็มากขึ้น
อืม ครับผมพูดง่ายว่าแหมขิงยิ่งแก่ยิ่งแรงจริงๆท่านด้วยว่าตัวของ
ค่ะ
IND ด้วยว่าสามสิบเจ็ดปีต้องบอกว่าโอ้โหเป็นโปรไฟล์ที่แบบว่าแหมไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะต้องบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าดูมองดูแล้วเนี่ยสัดส่วนโครงสร้างระหว่างลูกค้าของเราเนี่ยระหว่างภาครัฐกับเอกชนเนี่ยเป็นยังไงครับดรครับ
ค่ะ คือก็เรียกว่าภาครัฐ คือโดยรวมแล้วเรียกว่าภาครัฐ แล้วก็เอกชนก็จะเป็นเชิงรัฐวิสาหกิจ อย่างเช่นการท่าอากาศยานไทย
อืม
เอ โอ ที
ครับผม
บริษัทการบินไทย ที เอช เอ ไอ แล้วก็บริษัท บาฟ นะคะ
ครับผม
แล้วก็บริษัท เอฟ พี ที ซึ่งโดยรวมก็คือเป็นกึ่งรัฐวิสาหกิจนะคะ
อืม
เอกชนรายอื่นๆก็ยังมีอย่างเช่นโรงพยาบาลต่างๆ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็มี King Power ที่เราเคยได้ควบคุมงานออกแบบอาคารค่ะ
อืมครับผมนะตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าคนก็คงอยากจะทราบเองด้วยว่าเอ๊ะเวลาถ้าเราจะสังเกตกิจการนะว่าเอ๊ะเขาจะมีการเติบโตเนี่ยอย่างไรในอนาคตเนี่ยนะฮะในส่วนนี้ถ้าคุณจะสังเกตหรือคนนักลงทุนจริงๆเขาเขาจะดูจากอะไรว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้สถานการณ์แบบนี้
ค่ะ
IND เนี่ยต้องลดตามแบบนี้แน่นอนเลย
ค่ะ
ดูจากตรงจุดไหนครับดรครับ
อ่าอันนี้ต้องชี้แจงว่าอย่างนี้นะคะ คือ ของเราเนี่ยมันสามารถดูจากผลประกอบการย้อนหลังของเราได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะมีการวางแผนกลยุทธ์การเจริญเติบโตในแต่ละปีแต่ละปี ก็เป็นไปในลักษณะที่เราวางกลยุทธ์กันไว้
ครับผม
แต่ว่าอ่าอย่างปีนี้ที่เราจะเข้าเนี่ยเราอาจจะเจอภาวะวิกฤตของโควิดนะคะ
อืม ครับผม
รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงการรับรู้รายได้นะคะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเอฟเฟกเข้ามาทำให้เห็นผลกำไรของเราที่มันลดลง แต่ว่าถ้ากลับไปสู่ภาวะปกติเนี่ยของเราก็คือสามารถเช็คย้อนหลังของเราได้ค่ะ
อืม ครับผม เอ๊ะ ปกติเนี่ยนะฮะ เรียกว่าเอาแบบว่าไม่ต้องยาวแบบว่าทุกๆปีเนี่ยปีที่หนึ่งนะ เอาแบบว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตัวรายได้เอง ตัวกำไรเองนะฮะ เรียกว่าตัวเลขเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ดรฮะ
ก็ถ้าย้อนหลังไปประมาณ สามถึงสี่ ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ net profit นะคะประมาณเอาเป็นช่วง range นะคะประมาณสัก
อ่าได้ครับผม
สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทค่ะ
อืมนี่คือตัวเน็ตใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะตัว net profit ค่ะ
อืม แม่พูดอย่างนี้แล้วคุณพอเห็นงบของไอเดียอย่าตกใจ เฮ้ย ทำไม เก้า เดือน
ค่ะ
ทำไมกำไรมันบางบาง
ค่ะ
มันเกิดจากอะไรฮะ ตรงจุดนี้ฮะ
ค่ะทีนี้มันก็บางจริงๆนะคะเพราะว่าตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเนี่ยมันก็จะไม่น้อยขนาดนี้เพราะว่า
ครับผม อืม
รายได้ห้า ห้าร้อยล้านแล้วมาเป็นกำไรอยู่ที่ bottom line ที่ห้ากว่าล้าน
ครับผม
ทีนี้ต้องบอกให้ฟังว่าตรงนี้เรามีเอฟเฟกต์เรามีเอฟเฟกต์จากการเปลี่ยนแปลงการรับรู้รายได้ทางบัญชีนะคะเปลี่ยนแปลงมาตรฐานบัญชี
อ๋อ ครับผม
ตัวที่จะเป็นรายได้เข้ามาเนี่ยมันก็คือดึงเข้าไปเข้าในปีอื่นแทนนะคะ
อืม ครับผม
มันก็เลยเหลือเข้ามาในปีนี้แบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของงบประมาณรวมกับภาวะวิกฤตโควิด
ครับผม
นะคะสองอย่างนี้เนี่ยส่งผลให้เกิดการทำงาน working from home ซึ่งหน่วยงานต่างๆก็ working from home เหมือนกัน
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นการประมูลงานต่างๆก็ล่าช้าการตรวจรับงานก็ล่าช้าเพราะไม่สามารถจัดการประมูลงานได้เอ่อไม่สามารถจัดการตรวจรับงานได้
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นรายได้ตรงนี้มันก็โดนดึงยาวออกไปค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะมันก็เลยทำให้งบปีนี้ออกมาบางอย่างที่
อืม เรียกง่ายๆว่าปีนี้ถือว่าเป็น
ได้ทราบค่ะ
ต้องบอกเลยว่านะ เป็นอะไรที่แบบว่าดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักสำหรับตัวของ
ค่ะ
IND นะ ผมเชื่อว่าหลายๆกิจการน่าจะไม่ต่างจากเรามากนัก
ค่ะค่ะ
นะ เพราะเจอทั้งโควิดเองนะ เจอทั้งงบประมาณที่แบบว่า
ค่ะ
ล่าช้านะครับ ตรงจุดนี้รวมถึง
ค่ะ
work from home ด้วย
ค่ะ
นะครับ ต้องบอกเลยว่าปีหน้าเองนี่เรียกว่าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยน่าจะกลับมาปกติไหมครับ ดร
ค่ะคือของเราเนี่ยมันล่าช้าแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้
ครับผม
สุดท้ายมันก็จะมาได้ในไตรมาสนี้หรือไตรมาสหน้าอย่างตอนนี้ตั้งแต่สักช่วงเดือนตุลาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอ่อทางหน่วยงานต่างๆก็ได้กลับมาทำงานเราก็ได้มีการเข้าไปประมูลงานเราก็ได้รับงานได้เซ็นสัญญามาแล้วบางส่วนทั้งงานเอ่อออกแบบทั่วไปและพร้อมเอ่อรวมไปถึงงานออกแบบพร้อมก่อสร้างเราก็ได้เซ็นเข้ามาแล้วค่ะ
อืม อืม ครับผม อ๋อ นะ พูดถึงเรื่องของงาน การเซ็นงานนู่นนี่นั่นนะ คุณนักลงทุนคงอยากจะทราบว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ตัวของ Backlog เองนะ ของ IND เองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะ เอาง่ายๆ ณ เก้า เดือนแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอ่อสำหรับ เก้า เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ ล้านค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะจะทยอยรับรู้รายได้เนี่ยเป็นยังไงฮะแบ่งเป็นเฟสเฟสเป็นยังไงฮะ
ใช่ค่ะก็ก็คือทยอยตั้งแต่ปลายเดือนปลายปีนี้จนไปถึงต้นปีหน้า แล้วปัจจุบันก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามีงานใหม่ๆเข้ามา
อืม
มันก็จะไปเติม backlog ตรงนั้น
ครับผมนะฮะเอ๊ะที่ผ่านมา
ค่ะ
backlog ในแต่ละปีนะฮะของ IND เองเนี่ยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับดรครับ
เอาที่แบบ
ในอดีตอะในอดีตอะ
เอาที่แบบปกติของเรา
อ่าครับผมปกติฮะ
ก็จะประมาณพันล้านค่ะ
โอ
พันล้าน พันล้านต้นๆ
้
พันล้านขึ้นค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แม่แต่เจอภาวะวิกฤตแบบนี้นะตัวงานก็หดลงเป็นของธรรมดานะครับเรียกว่าตัวของ IND ถือว่า ไอ พี โอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วผลการจัดสรรนี้เป็นยังไงบ้างครับดรพอใจไหมครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเอ่อเหมาะสมแล้วกันค่ะเหมาะสมแล้วก็พึงพอใจค่ะ
ครับผม อืมครับผมถือว่าได้เงินมาเรียบร้อยแล้ว ไอ พี โอ มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้างครับตรงจุดนี้ฮะ
ค่ะ ก็เราจะเอาไปปรับปรุงระบบนะคะ ระบบเพื่อให้เราสามารถตรวจรับงาน เพื่อให้เราสามารถเสริมศักยภาพ ให้มันเกิดการตรวจรับงานแบบ real time
ครับผม
นะคะ ก็คือเสริมศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็น cost control เอง หรือว่า project management หน้างานเอง อันนี้คือหนึ่งในการเอาไปซื้อซอฟต์แวร์ปรับปรุงระบบ สองเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็จะเอาไปใช้ในส่วนของ working cap
ครับผม
คือเอาไปเพิ่มเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรับงานประเภทที่สาม ก็คืองานประเภทออกแบบพร้อมก่อสร้าง เพราะงานประเภทนี้เวลาเรารับเนี่ย
อืม
เราจะต้องเอ่อจ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อน ก่อนที่จะเบิกเจ้าของงาน อันนี้ก็เอาไปเพิ่มศักยภาพของเราในการรับงานที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ครับผม
ค่ะ
นะเรียกว่าตัวของเม็ดเงินเนี่ยเขาเอามาขยายธุรกิจนะแล้วเอามาเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะทำให้แบบว่าโอกาสในการที่จะรับงานเนี่ยมากขึ้นตามลำดับตรงจุดนี้เห็นว่าจะเข้าซื้อขายในวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสองธันวาคมนี้แล้ว
ยี่สิบสองค่ะ ใช่ค่ะ
มีความมั่นอกมั่นใจแค่ไหนครับแบบตลาดหุ้นตอนนี้ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
คึกคักมาก
ก็ถ้าถามก็บอกว่ามีความมั่นใจมากค่ะ
ครับผม
เพราะว่าตลาดก็ขึ้นจริงๆ วันนี้ก็ พันสี่ร้อย ปลายๆละ พันสี่ร้อย ปลายๆกว่าจุดนะคะ
ครับผมใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็น timing ที่ดี นักลงทุนก็หันกลับเข้ามามีความสนใจระดม เอ่อ มาเล่นมาตรงนี้มากขึ้นค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ซื้อๆขายๆกันนะนะพูดง่ายๆนะเรียกว่าตัวของหุ้นอินเด็กซ์ถือว่า
ค่ะ
ไอ พี โอ ก็ เก้าสิบ ล้านหุ้นก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย
ไม่เยอะค่ะ ยังไม่เยอะ
นะตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าเป็นหุ้นไซส์ที่แบบว่าเป็นที่ต้องการนะกันที่ว่านักเก็งกำไรเนี่ยคงจะเข้ามาแบบว่าลุมๆตะลุมบอลกันนะพูดง่ายๆในวันที่ ยี่สิบสอง
ค่ะ
ธันวาคมนี้ผมเชื่อว่าราคา ไอ พี โอ บาทสิบสตางค์ Book Value อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
เอ่อ พาห้าสิบค่ะ
พาห้าสิบ Book นี่เก้าสิบ
ค่ะ
กว่าตังค์ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นใช่
อ่าประมาณนั้นนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแหมมากกว่า book ไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีความ
ค่ะ
น่าสนใจนะฮะสำหรับตัวของ IND เองนะฮะเรียกว่าเข้าตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม ไอ ครั้งนี้แล้วเนี่ยหลังจากเข้าไปแล้วเนี่ยคิดว่าจะช่วยทำให้ตัวของ IND เนี่ยมีการเติบโตนี้อย่างไรบ้างครับดรครับ
โอ้ อันนี้ต้องเรียนว่าแน่นอนเลย เพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่เราแจ้งทราบว่ามันจะไปเพิ่มขีดทำให้เราเนี่ยสามารถรับงานได้มากขึ้น
อืมครับผม
รับงานได้มากขึ้นก็นำมาซึ่ง growth ของบริษัท แต่เดิมเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าตลาดเนี่ยเราอาจจะรับงานได้สักสิบกว่าโปรเจกต์ต่อปี ตรงเนี้ยพอเวลาเรามีเงินทุนหมุนเวียนมากขึ้น เราก็อาจจะรับได้ถึง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โปรเจกต์แล้วแต่
อืมเรียกว่าขีดความสามารถในการรับงานของ
ค่ะ
Index หรือว่า IND จะมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นใช่
อ่าเรียกว่ามีพออยู่ในตลาดต้นทุนทางการเงินก็เบา
ถูกต้องค่ะ
พูดถึงเรื่องต้นทุนทางการเงินแล้วมีหนี้ไหมครับ IND เนี่ย
โอ้บริษัทเราเป็นบริษัทที่มีความแข็งแกร่งทางการเงินมาก
ครับผม
นี่เราจะมีเฉพาะในส่วนของ leasing รถยนต์
อืม
ประมาณสัก แปด ล้านกว่าบาท
ครับผม
แต่ว่าเราก็จะมี cash ประมาณร้อยกว่าล้าน
อืม
คือมีความมั่นคงทางการเงินมากแข็งแกร่งมากค่ะ
ครับผม อืมคือเรียกว่าไม่ได้แบบมีพวกหนี้ทรงหนี้สิน
ไม่มี
หนี้ทรงหนี้เสียไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
อืมนะฮะถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าหากิจการต้องบอกเลยว่านะเรียกว่ามีทั้ง cash flow นะไม่มีหนี้ต่างหากนะผมเชื่อว่าคนที่ลงทุนนะผมว่าคงจ้องตาเป็นมันนี่แหละพูดถึงจ้องตาเป็นมันนะต้องถามเลยว่านโยบายการจ่ายปันผลของ IND เนี่ยเป็นยังไงครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับผมน่าเรียกว่านะก็ต้องมาดูที่ว่ามาช่วงปลายปีนี้พอดีแต่คิดว่าก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะว่าตัวของ IND เนี่ยจะปันผลเท่าไหร่ซึ่งซึ่งต้องขึ้นอยู่กับทางด้านของมติบอร์ดด้วย
ใช่ค่ะ
นะว่าบอร์ดเนี่ยมีความเห็นอย่างไรตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าตัวของ
ค่ะ
IND ผมเชื่อว่าคงอยู่ในเรดาร์ของนักเก็งกำไรตรงจุดนี้
ค่ะ
นะอยากให้ทางด้านของทางด้านของดรเองนะฮะตรงจุดนี้ว่าเอ๊ะมีกำไรสะสมนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ โอ้ปัจจุบันใช่ไหมคะ
อ่าปัจจุบันเนี่ยฮะ
ประมาณ สี่สิบ ล้านบาท
อ๋อสี่สิบล้านบาท
ค่ะ
นะก็ต้องดูที่ว่านะทางด้านของบอร์ดเองเนี่ยจะเอาปันผลกำไรสะสมสี่สิบล้านเนี่ยจะเอามาให้กับผู้ถือหุ้นหรือไม่นะผมว่าก็เป็น story ต้องมานั่งติดตามกันนะเรียกว่านู่นนะฮะพอปิดสิ้นปีหกสามก็ต้องอีกสี่สิบห้าวันมาลุ้นกันนี่ว่าเขาจะมีการประชุมผลประกอบการกันอนุมัติเรื่องของงบการเงินปีหกสามแล้วก็เรื่องของปันผลก็คงถูกนำมาพิจารณาด้วยนะครับสำหรับตัวของไอ้นี้อยากมีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังรายการหุ้นอินไซด์ทอล์กหน่อยไหมครับ
ค่ะ ก็อยากให้นักลงทุนมีความมั่นใจเชื่อมั่น เพราะว่าเราเนี่ยเปิดมา สามสิบเจ็ด ปีนะคะ ธุรกิจเรามีความมั่นคงมาก มีความมั่นคงและทุกก้าวที่เราก้าวเนี่ย เรามีความมั่นใจว่าก้าวที่เราก้าวถัดไปเนี่ย มันจะมีการเติบโตอย่างยั่งยืน ตรงนี้อยากให้นักลงทุนคนไหนที่สนใจหุ้นที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาของประเทศเนี่ย ก็สามารถมาลงทุนกับเราได้เลยค่ะ
ครับผมนะนั่นคือคุณดรพรลภัส ณ ลำพูนนะถือว่าเป็น รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะเรียกว่าถือว่าของตัวของ
ค่ะ
IND เองนะผมเชื่อว่าน้องคงจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนะที่ดรเองอธิบายเล่าให้ฟังว่า IND นี่ทำธุรกิจอะไรมีความสตรองแบบไหนผมเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้นะจะสามารถนำไปประกอบการการพิจารณาในการตัดสินใจในการที่จะเข้ามาลงทุนในหุ้น IND สำหรับรายการหุ้นอินไซด์ทอล์กในวันนี้ต้องขอลาท่าน ผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าสวัสดีครับผม